สวัสดีค่ะ วันนี้ EP 129 นะคะ วันนี้มีพระมาให้ชมนะคะ ทั้งหมด 7 องค์นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าอยากขอภาพเพิ่มเติมหรือว่า สอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะคะ 0986246586 เบอร์เดิมเลยนะคะงั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หมายเลข1นะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ องค์นี้ราคา 200 บาทนะคะ หมายเลข2ล็อกเก็ตหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ หมายเลข2นะคะ ราคา 500 บาทนะคะ หมายเลข3นะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ พร้อมกรอบนะคะ สวยมากแล้วก็เก่าด้วยนะคะ องค์นี้หมายเลข3นะคะ ราคา 1,500 บาทนะคะ หมายเลข4นะคะ พระชัยวัดเนื้อผงเจ้าคุณศรีนะคะ วัดสุทัศน์นะคะ องค์นี้ราคา 1,000 บาทนะคะ หมายเลข4หมายเลข5พระคงลำพูนนะคะ สวยเก่ามากเลยนะคะ ราคา 1,000 บาทนะคะ หมายเลข5ต่อไปหมายเลข6ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ หมายเลข6ราคา 1,000 บาทนะคะ หมายเลข7นางพญานะคะ นางพญาหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะคะ อันนี้คือด้านหลัง หมายเลข7นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา 700 บาทนะคะ ก็ทั้งหมด 7 องค์สวยๆนะคะ ก็ให้ชมแล้วนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่ายังไงนะคะ โทรได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ราคาที่บอกไปนะคะ คือราคาเปิดทั้งหมดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็หนูไม่มีปลายทางนะคะ หนูบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ก็ท้ายคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ